คุณจะโชคดีมีความสุขมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จหรือไม่ในปี 2566 ดูได้จากอายุเต็มของคุณค่ะ ท่านที่มีอายุเต็ม 36 ปี เป็นปีที่คุณจะมีความสุขและสมหวังมีงานเลี้ยงงานฉลอง ประสบความสำเร็จหรือบางท่านก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานค่ะ ท่านใดที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้ขึ้นตำแหน่งผู้ใหญ่สนับสนุน ท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวยอดขายคุณจะทะลุเป้าประสบความสำเร็จมากๆค่ะ คุณจะได้บริวารที่ดีช่วยสนับสนุนคุณและได้ผู้ใหญ่ที่ดีด้วยค่ะ ได้ลูกค้าดีๆสำหรับเรื่องไม่ดีก็มีค่ะ เช่นเรื่องสุขภาพของตัวคุณเองนะคะ และก็รวมถึงเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆเนี่ย เราต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ อย่างเช่นเอกสารทางด้านการเงิน แล้วก็อาจจะมีโดนตำหนิบ้าง หรือถูกนินทาบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ร้ายแรงอะไร ท่านที่มีอายุ 37 ปีเต็ม เป็นปีที่คุณมีความตั้งใจในการทำงานมากเลย เพราะว่าการงานของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ก็อยู่ที่ผลงาน แล้วก็ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีค่ะ แล้วงานของคุณค่อนข้างที่จะมีกฎมีระเบียบค่อนข้างชัดเจนมาก จนบางครั้งทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจด้วยค่ะ และการเงินก็มีใช้จ่ายไม่ขาดมือนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องมีระเบียบในการใช้จ่ายด้วยค่ะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเรื่องการงานก็จริงค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะมีความกดดันคุณด้วยเหมือนกันนะคะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเส้นเอ็นนะคะ รวมถึงการเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ เช่นเดินเตะนู่นเตะนี่ หรือว่ายกของหนักอาจจะผิดท่าไปนิดนึงนะคะ ก็เลยทำให้บาดเจ็บได้ง่ายค่ะ และมีเกณฑ์เกี่ยวกับผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยหรือทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจลำบากใจได้ค่ะ ท่านที่อายุ 38 ปีเต็ม นับว่าเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับคุณนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภให้เสี่ยงโชคไว้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อลอตเตอรี่ หรือเสี่ยงโชคใดๆก็ตาม คุณจะมีความโชคดีมากๆเลยค่ะ อันนี้คือด้านดีนะคะ แล้วก็จะมีความฝันที่แม่นยำมากเลยค่ะ แล้วก็เรื่องการทำการงานเนี่ย ผู้ใหญ่ก็จะให้การสนับสนุนคุณดีมากๆเลยค่ะท่านใดที่ประกอบธุรกิจการงานก็จะประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ ท่านใดมีลูกลูกคุณจะทำให้คุณรู้สึกภูมิอกภูมิใจในตัวเขามากเลยค่ะ ส่วนเรื่องที่ไม่ดีก็มีด้วยเช่นกันนะคะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการถูกหลอกลวงได้นะคะ หรือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยค่ะ หรืออาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้ทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงได้เช่นกันค่ะ และอย่าค้ำประกันใครนะคะและมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือว่าซ่อมแซมที่อยู่อาศัยก็ได้ค่ะ และบางท่านก็มีเกณฑ์ได้รถใหม่ด้วยค่ะ ท่านที่มีอายุ 39 ปีเต็ม นับว่าเป็นปีที่คุณต้องทนทุกข์ทรมานหน่อยค่ะ ต้องใช้ความอดทนมากๆเลย ทุกๆด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานที่มีเป้าหมายที่สูง ผู้ใหญ่ก็จะกดดันคุณหน่อยค่ะ เพราะว่ามีความรับผิดชอบสูงนะคะ แล้วก็เป็นปีที่คุณจะรู้สึกอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่มีปัญหา จุ๋มจิ๋มจุกจิกกวนใจ รวมถึงเรื่องที่คุณแก้ปัญหาไม่ได้สักทีนะคะ มันก็จะส่งผลให้คุณรู้สึกไม่สบายใจมากๆเลยค่ะ ทางด้านเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งคือความตึงเครียดนะคะสองคือแขนขาของคุณนะคะ เส้นเอ็นต่างๆ และเกี่ยวกับกระดูกปากฟันค่ะ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เจ็บป่วยไม่สบายเข้าโรงพยาบาล ทางด้านดีก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ บางท่านก็จะมีไปเที่ยวไกลๆไปต่างประเทศหรือไปชายแดนเลยนะคะ ไปแบบไกลมาก และหากท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับหมอพยาบาลอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าจะไม่หนักเท่าไหร่นะคะ แนะนำให้ทำบุญเสริมดวงโดยการทำบุญลงศพและก็ปล่อยพวกปลาไหลนะคะ ท่านที่อายุ 40 ปีเต็ม เป็นปีที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือบางท่านก็จะได้งานใหม่ หรือบางท่านก็ได้ลูกใหม่ และสมหวังดั่งใจปรารถนาในสิ่งที่คุณอยากได้มานาน คุณก็จะมีความสมหวังในรอบปีนี้ ชีวิตจะมีความมั่นคงมากขึ้น โดยเฉพาะท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ท่านที่อายุ 41 ปีเต็ม ด้านการงานคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ การเงินก็จะมีใช้จ่ายไม่ขาดมือนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเกี่ยวกับเรื่องโรคที่เรื้อรังที่รักษาหายยาก รวมถึงเรื่องต่อมต่างๆในร่างกายค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์และจิตใจของคุณนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกหงุดหงิดใจได้ง่ายค่ะ หรือมีเรื่องเจ็บอกเจ็บใจกับคนในครอบครัว